2โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย
นี่ กับพี่นนท์
มา
น้องมวย จำชื่อ
เอากล้องมานี่
พี่นนท์ลงเหรออะไร
พี่ชื่ออะไร
มอสครับ
มอสมาจากไหนครับ
มาจากอ่อนนุชครับ
อ่อนนุชใช่ไหม
ครับ
โอเคคนนี้รู้จักกันดีมานี่มานี่ คนนี้ FC เยอะนะครับชื่ออะไรครับ
นนนี่รักแมวครับ
นี่เรามาจากไหน
มาจากดอนเมืองครับ
ดอนเมืองนะเท่าไหร่นะเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
80ครับ
80นะเท่าไหร่พี่
72ครับ
72 8 กิโลไม่เป็นปัญหาครับ โอเค3 นาทีนะ อ้าวไฟ ไลฟ์สดไหนไลฟ์สดอยู่ไหนไลฟ์สดอะ
ครับ
โอเค โอ้ย30 วิผ่านครับ โว้ย1 2แยก โอ้ย ไม่เป็นไรนนท์16ออนไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้ยนนท์แมวมาตรงครับ1 นาทีผ่าน เอาแล้วเครื่องติดแล้วครับ1 นาทีผ่านแล้ว อุ้ยฮุกซ้ายอุ้ย แยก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  ครึ่งทางแล้วครับ1 นาที 30 วิมาครึ่งทางแล้ว โอ้ย แยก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  แยกแยกแยก2 นาทีแล้วอีกนาทีเดียว มีอะไรใส่เลยครับ100%ได้ครับ1 นาทีสุดท้าย โอ้ย อุ้ย ของนี้ของนี้ของนี้ แยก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 อ่ะอีก30 วิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ย โอ้ย ลองหัวลองหัวลองหัว15 วิสุดท้ายเอา10 วิสุดท้าย9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคโอ้โหมันมากคู่นี้ ตบมือนะครับ ดูคนดูเพียบครับวันนี้ โอ้ย ยังไงพี่มันนะ ฮะใครจะสู้วะกูไหวไหมเนี่ย
ไอ้ตาต้าตาต้า